สิบสี่ ตุลาคม สองห้าหนึ่งหก นักศึกษามีการประท้วงเรียกร้องให้รัฐบาลปล่อยตัวนักศึกษาทั้ง สิบสาม คน ประเทศไทยมีการปกครองภายใต้รัฐบาลโดยไม่มีรัฐธรรมนูญในสมัยของรัฐบาลจอมพลถนอมกิตติขจร ประชาชนไม่พอใจรัฐบาล ในวันที่ เก้า ตุลาคม สองห้าหกหนึ่ง มีการประท้วงในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เพื่อเรียกร้องการปล่อยตัว
ปล่อยตัว ปล่อยตัว
ปล่อยตัวเพื่อนกู สิบสาม ตุลาคม สองห้าหนึ่งหก ฝูงชนเคลื่อนตัวออกจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์สู่อนุสาวรีย์ สิบสี่ ตุลาคม สองห้าหนึ่งหก ตำรวจคอมมานโดบุกเข้าโจมตีนักศึกษาที่กำลังแยกย้ายกันกลับ นักศึกษามีแค่ระเบิดขวด ท่อนไม้ ก้อนหิน เหตุการณ์ สิบสี่ ตุลาคม สิ้นสุดลง เมื่อจอมพลถนอม กิตติขจร และจอมพลประภาส จารุเสถียร และพันเอกณรงค์ กิตติขจร หรือตามที่เรียกกันในขณะนั้นว่าสามทรราช เดินทางออกนอกประเทศไทยในที่สุด